สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel HeadBusy ครับทุกคน หลั <laughs> งจากที่เราเจอแพ็คใหม่ของ Troll Face ใน part ที่ สิบเจ็ด นะครับทุกคนครับ ตามคำขอของทุกคนนะครับใน EP ที่ สิบแปด นะครับทุกคนครับ ผมจะไม่คั่นด้วย Roblox หรือเกมอะไรนะครับ ขอไปที่ EP ที่ สิบแปด เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอ้ยครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ Troll Face หน้าหลอน part ที่ สิบแปด ครับทุกคน มาครับทุกคนครับ ดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ สิบสอง ธันวาคมอุ้ยไอ้เต้าโท Happy Birthday นะเพื่อนอุ้ยน่ารัก มีเลือดแค่ร้อยยี่สิบครับ เขาคือแค่โทธรรมดาเหรอเนี่ย โอ้ย มีพยักหน้าด้วย <laughs> น่ารักครับทุกคนดูสิ มือซ้ายถือโน้ตบุ๊ก มือขวาถือเค้กช็อกโกแลต โอ้ใส่หมวก Happy Birthday ด้วย แต่แขนซ้ายนายดูแปลกๆนะเพื่อนทำไมแขนซ้ายนายมันถึงยาวแล้วม้วนเป็นกลมๆแล้วไปถือโน้ตบุ๊กอยู่อย่างนั้นล่ะเพื่อน โอ้โหนี่นายก็จะไปไหนนะเพื่อน เดี๋ยวจะเข้าร้านช็อกโกแลตอย่างนั้นเหรอ อ๋อใช่ด้วยพยักหน้าด้วยครับ โอ้ย น่ารักอ่ะ รู้สึกไม่กล้าทำอะไรเขาเลยครับทุกคน แต่เพื่อคนดูเราจำเป็นต้องทำจริงๆนะเพื่อน ยิงเค้กนายก่อนละกัน นี่อ้าวยิงเค้กไม่เป็นไร ยิงโน้ตบุ๊กนายก็ได้ เอออ้าวไม่เป็นไร อย่าโกรธกันเลยนะเพื่อน เออ โถเพื่อน ไม่เคยรู้สึกผิดอย่างนี้มาก่อนเลยเออขอโทษนะเพื่อน อืมเค้กอร่อยนะเนี่ย Damage Ghost ผีมีบาดแผลอะไรประมาณนั้นป่ะครับ น่าจะใช่นะ ไม่รู้ครับหนึ่งสองสาม วิน่ากลัวจังเลย ติดไฟแดงไปก่อนเถอะมึง ติดไหม ติดไหม ติดไหมเออ ติดไปครับคือมีกี่แขนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกแขนแล้วคอนี่เส้นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหน่ากลัว ขาล่ะครับหนึ่งสองสามสี่ ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยแล้วดูหัวเขาครับทุกคนนะเข้าไปใกล้ดีกว่าครับ จะมีอะไรจะจะโจมตีเรายังไงครับ โอ้ โอ้เอาหัวยาวยาวลงได้อีกโอ้โหเอาลงมาฟาดเราครับ เลือดเท่าไหร่ครับ เลือดเอ่อหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าล้าน แล้วมันจึงเหลือเศษห้าพันสามสิบเก้าว่าทำไมวะเฮ้ย <laughs> อยากรู้แล้วครับทุกคนครับว่าเอฟเฟกต์การตายเขาจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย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 ตัวมึงเพียวมึงไม่ติดไฟแดงแล้วโอ้ยถ้างั้นตายซะเถอะเพื่อน นี่เอายิงตรงไหนล่ะเฮ้ยตรงนี้ละกันนี่ หัวหายไปเลย Corrupted Warrior นักดาบทุจริตเหรอครับไม่รู้ครับหนึ่งสองสามยิ้มกิ่มว้าวได้โห โคตรเร็วเลยครับโดนเร็วชิบหายเลย ระแวงว่ะ อยู่ไหนวะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีแล้วจับทันโอ้โห เมื่อกี้ขาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ก็ไปสี่ขาแล้วไหนไหนดาบมึงไหน warrior มึงนะร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านห้าสิบล้านตัวมันแค่นี้เลยมึงเยอะจังวะไปห่างกันเลยไป warrior เตรียมตัวซะเถอะหนึ่งสองสามไอ้ อุ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเลยครับตัวนี้เร็วจริงๆครับโอ้โหเกือบแล้วกูเชื่อแล้วครับมึงเป็นนักดาบ warrior ทุจริตนะครับโอ้โหมึงมึงไม่มีดาบเลยครับแต่มึงเสือกฟาดฟัน <laughs> Father I crave cheddar พ่อกูหิวเชดด้าชีส <laughs> โจ๊กด้วยนะมีโจ๊กมีมีโจ๊กด้วยหนึ่งสองสาม โอ้โอ้หนีก่อนหนีก่อนอะไรนะ มึงหิวเชดด้าชีสเหรอเพื่อน <laughs> โอ้โหมึงหิวจนตามึงดำมึงเชดด้าจริงเปล่าครับมึงเอาดีๆเชดด้าแล้วกี่หลุม ป่าป่าป่าถ้ามึงหิวเชดด้านะกูไม่มีหรอกไปมึงไปที่นี่เลยไป นี่ชีสเต็มเลยครับมึงเข้าแมคโดนัลล์ไปเลยไปโอ้ย ไม่เอาใช่ไหมได้เลยพักพวกยิงเลยนะครับหนึ่งสองสามตีอุ้ย เฮ้ย หน้าเขามีชีสหรือเปล่าครับเมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนเขากินชีสเยอะไป <laughs> ใช่เหรอวะขอดูอีกทีครับ มาแล้วนี่แน่ ผมว่าชีสว่ะทำไมมีสีแดงด้วยอุ้ย อุ้ยเขาพูดอะไรด้วย เชดด้าชีส <laughs> ไม่ครับโท โอเคฮะ <laughs> เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆว่ะโอเคครับเรามาดูไมครับโทครับว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหเอกลักษณ์ไมครับจริงเลยความเหลี่ยมๆเนี่ย <laughs> มาแล้วครับถือดาบไมครับมาเลยโอ้ดูดูขาเขาซอยโอ้โหวิ่งมาดิครับ เลือดร้อยเดียวครับเป็นบุคคลธรรมดาครับหรือว่าเราไม่ต้องจัดการเองหรอครับเลือดขนาดนี้ให้เจอกับเจ้านี่ดีกว่าฮะสามดีโทครับเออมาครับมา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 ตีกันเลยชัวชัวเออ <laughs> เสมอว่ะ เสียงตายพูดเอกลักษณ์ของไมคราฟครับแหมมันเก็บรายละเอียดดีจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย Nice to meet you ครับโอ้โหดูจากเขาแล้วคาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์ปะเนี่ยโอ้ใช่เลยฮะลองดูครับ โอ้ หัวมึงใช่ แต่ขาแขนมึงไม่ใช่โอ้มะพร้าวช่วยด้วยใจเย็นก่อนเพื่อนผมว่ามันไม่ใช่คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์หรอกครับนี่มันแมงมุมชัดๆครับทุกคนโอ้โหดูท่าเดินเนี่ยครับโอ้ยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันล้านหนึ่งล้านหนึ่งดูเอฟเฟกต์การตายกันเลยแบบครับดูท่าเราจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้แล้วครับทุกคนมาครับจัดไปเซซิเนตเข้ามาเลยนี่ น่ากลัวว่ะดูเทปรูโบเลยครับความแขนขาเยอะมันก็ทำให้ผมขนลุกอยู่ดีครับโอ้ยอะไรก็ตามครับทุกคนครับแขนขาเยอะเนี่ยทุกคนครับแม่งน่ากลัวทั้งนั้นแหละครับใช่ไหมเพื่อน Backroom Roamer ครับโอ้น่าสนใจครับหนึ่งสองสาม โอ้ เฮ้ยตายว่ะ เฮ้ย ยังไม่สุด ขึ้นอีก ยังไม่สุดอีก เฮ้ยนี่มันเพื่อนของดาพิน่าและนั่นเดิร์ฟอยู่ตรงกลางโอ้ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยโอ้โห ทุกคนครับบางทีเนี่ยจะเป็น Troll Face ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอมาเลยก็ได้ครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมนายไปรวมร่างกันอย่างนั้นล่ะโอ้เดิร์ฟนายโดนก็จับรวมร่างอีกแล้วเพื่อนโอ้นายดูไม่เจ็บปวดด้วยรอบนี้ครับ นี่คือเพื่อนดาพิน่าครับและนี่คือเดิร์ฟและข้างบนสุดนั่น คือหน้าที่ผมกลัวครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเข้าไปใกล้ครับตีเราได้ไหม โอ้ เดิบเอาหัวหนีบเราโอ้ยน่ากลัวว่ะเลือดเท่าไหร่ครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านล้านหนึ่งร้อยล้านโอ้โห ขึ้นไปดูไอ้ตัวข้างหน้าครับโอ้โหไม่ได้เลยครับคือคือเขาใหญ่จนสุดแบบจริงๆครับทุกคนครับเราลองไปดูในแบบ standard ครับจะได้เห็น detail ชัดเจนครับไปครับ
A few moments later.
มาดูที่ map นี้กันครับ โอ้ โอ้ยดูแบบนี้ครับดูดูเวลาเขาขยับด้วยครับ ขนลุกสุดๆเลยครับทุกคนครับคือโอ้โห เดิฟเหมือนเป็นแมงมุมครับตัวโคตรใหญ่ครับทุกคนน่ากลัวมากครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายกันเลยครับหนึ่งสองสาม โอ้โอ้ยล่วงไปแล้วเอ้ย บุ๊บขึ้นมาใหม่โอ้มี phase สองเฮ้ยโอ้โหแล้วเป็นหน้าโทที่ตามเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้โหตัวยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมครับโอ้โหพร้อมกับแขนน่ากลัวขึ้นว่ะ โอ้โหลองเข้าไปใกล้ครับเอาอะไรตีกูเนี่ย โอ้เฮ้ยทำอะไรวะเอาหัวลงมาตีครับโอ้โห ลองมาดูกันครับทุกคนครับมันจะมี phase สามไหมครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย นั่นอะไรนี่ phase สามหรือเปล่า ทำไมตัวมันเหลือแค่เนี้ย <laughs> ลองยิงเลยฮะหนึ่งสองสามโอ้ยเฮ้ย กลายเป็นตัวใหญ่ก็มาเฉยเลยนี่คือ phase สี่ครับแล้วดู phase สี่เขาหน้าเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตายแล้วเถอะโอ้ย มี phase ห้าเฮ้ยมึงจะกี่ phase วะเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัวเฮ้ยโอ้โหตายอือโอ้โห phase นี้น่ากลัวมากทุกคน โอ้โหน่ากลัวเลยดูดิเวลาเขาเดินเวลาเขาเดินคือเขาจะขยับช้าๆครับอุ้ยมีซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างงี้ด้วยโอ้โหใครเป็นหมอกอุ้ยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเกินหลอดว่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน ล้านล้านหนึ่งพันล้านตัวนี้น่ากลัวว่ะสุดๆโอ้ยโอ้ อุ้ยน่ากลัวครับทุกคนนะมองมากเดี๋ยวตาลายครับหันไปทางอื่นแล้วเข้าไปใกล้ดีกว่าครับ โอ้ดูเขาโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังตีมั่วไปหมดเลยครับโอ้โหดูเอฟเฟกต์การตายดีกว่าเฮ้ยน่ากลัวว่ะหนึ่งสองสาม โอ้เอ้า มีอีกมันยังไม่ phase หกอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวเล็ก ยิงไปครับเกิดขึ้นมาอีกเฮ้ยโอ้โห ยิงตัวนี้เลยครับ มาอีก มันจะเกินไปหน่อยนะเว้ยเว้ย โอ้ หมดแล้วครับ final phase ครับโอ้ สุดๆเลยตัวนี้ Troll Face ผู้มีหก phase ครับทุกคนโอ้ประวัติการเลยครับทุกคนครับตั้งแต่ผมรีวิวมาผมไม่เคยเจอ Troll Face ตัวไหนที่มี phase ถึงหก phase เลยครับทุกคนโอ้ย โอเคครับทุกคนฮะจบไปละกับ Troll Face หน้าหลอน อี พี ที่สิบแปดนะครับทุกคนครับจริงก็อยากจะต่อ อี พี ที่สิบเก้าซะเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคนครับเพราะว่าผมเองก็อยากรู้และยังตื่นเต้นกับมันมากๆเลยครับทุกคนครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สิบเก้านะครับผมเจอกันนะครับ